ห้าสมาคมยื่นเพื่อไทยทวงเงินช่วยอ้อยสดสมศักดิ์พร้อมคุยอุตสาหกรรมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก็จะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับ bao chon กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีความ คืบหน้านะครับจากสมาคมชาวไร่อ้อยนะครับที่ ยื่นหนังสือนะครับร้องถึงสสพรรคเพื่อไทยในฐานะที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะครับซึ่งก็ได้ตัวนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับคนที่สามสิบก็คือนายเศรษฐานะครับทวีสิน ซึ่งก็เป็นโควต้ามาจากพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะครับดังนั้นชาวไร่อ้อย ก็มีความชัดเจนเรื่องรัฐบาลแล้วก็ เร่งนะครับดำเนินการ ตามที่สัญญาไว้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับว่ามีรัฐบาลแล้วจะรีบดำเนินการ ร้อง ยื่นขอทวงเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดนะครับซึ่งเงิน ช่วยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดลดการเผานั้นนะครับ ก็ ยังคาราคาซังกันอยู่นะครับเมื่อมีรัฐบาลใหม่ก็เลยยื่นจาก วันนี้ก็จากห้าสมาคมชาวไร่อ้อยห้าจังหวัดนะครับร้องสสเพื่อไทยนะครับ สมศักดิ์เทพสุทินนะครับก็ พร้อมจะต่อสายตรงคุยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมรีบแก้ไขปัญหาให้ ยันดูแลเกษตรกรไม่เผาอ้อยเต็มที่นั่นเองนะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยนางพันศิริกุลนาถศิริสสสุโขทัยนายสุศักดิ์สิริมาศทองสสสุโขทัยนายจักรวาลชัยวิรัตนุกูลสสสุโขทัยนสประภาพรทองปากน้ำสสสุโขทัย นายระวีเล็กอุทัยสสอุตรดิตถ์นายสมเจตแสงเจริญรัตน์สสจังหวัดเลย นายณพลเชยคำแหงสสจังหวัดหนองบัวลำพูนายนิพนธ์คนขยันสสบึงกาฬ นายนพพลเหลืองทองนาราสสพิษณุโลก และนางสาวพิมพิชชา ชัยสุภกิจเจริญสสพิษณุโลกได้รับหนังสือร้องเรียนจากสมาคมชาวไร่อ้อยห้าจังหวัด ซึ่งห้าจังหวัดนั้น ก็ประกอบด้วย จังหวัดสิงห์บุรีนะครับจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดสุโขทัยที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยเพื่อขอให้ช่วยติดตามเงินสนับสนุนช่วยเหลือจากรัฐบาลในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งตัวแทนของพี่น้องชาวไร่อ้อยห้าจังหวัด ก็ได้ ยื่นหนังสือนะครับถึงสสพรรคเพื่อไทย และยังกล่าวว่าหลัง คณะรัฐมนตรีครม.ได้อนุมัติโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ได้รับเงินสนับสนุนช่วยเหลือจากรัฐเพื่อลดต้นทุนการตัดอ้อยสด ให้กับชาวไร่อ้อยสองฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่ในฤดูกาลนี้ได้มีการตัดอ้อยคุณภาพดีเสร็จสิ้นไปตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลตามโครงการดังกล่าวซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยเป็นอย่างมากเนื่องจากต้องแบกรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากการตัดอ้อยไฟไหม้ เป็นตัดอ้อยสดจึงขอให้ เดินเรื่องนะครับช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยในครั้งนี้กันด้วยนะครับซึ่ง นายสมศักดิ์ ก็ยังกล่าวว่าโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีถือเป็นโครงการที่ดีเพราะช่วยแก้ปัญหาการเผาไหม้ที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดเขม่าและควันไฟ รบกวนรวมถึงทำให้เกิดโลกร้อนตามมาจึงมีโครงการสนับสนุนเพื่อให้ ลดการเผาไหม้ มาเป็นตัดสดแต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขสถิติการเผาอ้อยไม่ได้ลดลงแต่กลับเพิ่มขึ้นอีกโดย ปีแรกของโครงการพบการเผาอ้อย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และปีที่ ผ่านมาไม่ได้รับเงินสนับสนุนก็พบว่ามีอ้อยไฟถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าสถิติการเผาอ้อยนั้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมคนใหม่ก็มีความกังวลเพราะโครงการนี้เราทำเพื่อไม่ให้เกษตรกรเผาอ้อยแต่ปรากฏว่าผลยังไม่ดีขึ้น ซึ่ง ตนก็รู้จักกับปลัดกระทรวง ก็ต้องยอมรับว่าเขามีใจให้กับพี่น้องเกษตรกร อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ แต่ก็ได้รับทราบแนวทางการแก้ปัญหาของสมาคมชาวไร่อ้อยเพื่อลดปริมาณการเผาอ้อยลงโดยการจะหักเงินโดยหากใครเผาอ้อยจะถูกหักเงินตันละเก้าสิบบาทซึ่งนี่เป็นแนวทางของสมาคมชาวไร่อ้อยซึ่งผมก็ อยาก ยอมรับนะครับจะไปคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยได้มีโอกาสโทรศัพท์ ถึง พูดคุยกับปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็พร้อม ซึ่งปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมก็พร้อม รับเรื่องของพี่น้องชาวไร่อ้อยมาพิจารณา นะครับและหาทางออกในแต่ละเรื่องให้ ดีนะครับพร้อมยืนยันว่ากระทรวงอุตสาหกรรมมีความตั้งใจที่จะช่วยชาวไร่อ้อย ที่ไม่ใช้วิธีการเผาอย่างเต็มที่ดังนั้นจากนี้สมาคมชาวไร่อ้อยก็ต้องช่วยกันลดปัญหาการเผาอ้อยด้วยเพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้สามารถเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับก็สสพรรคเพื่อไทยออกมารับหนังสือนะครับพร้อมที่จะคุยกับ กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับซึ่งตามโผครม.กระทรวงอุตสาหกรรมนั้นก็ อยู่กับพรรค รวมไทยสร้างชาติ ซึ่งก็ที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรนะครับกระทรวงนี้อยู่ใน อุ้งมือมารหรือไม่ก็คอยติดตามกันดูเมื่อครม.เสร็จสิ้นกันเรียบร้อยนะครับ